สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมอันนี้เป็น ARMY นะครับ R30 ที่จัดส่งให้เลยนะครับผม นี่ก็เฉพาะตัวปืนเนาะก็ดีฮะก็ลูกค้าอาจจะมีแก๊สมีลูกนะฮะโอเคนี่เป็นนะครับเป็นคู่มือของ ARMY เลยนะครับตรงนี้จะสวยงามนะครับ สีดำนะฮะ นะครับ จะเป็นลายร่องลึกนะครับส่วนใหญ่เห็น สลักร่องลึกเนาะ ครับก็ถือว่าสวยงามครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะประกบสวยเป็นแบบ high capa ด้วยมีแต่งด้วยนะฮะ นะครับคือสามารถปรับนี้ได้ด้วยนะฮะซ้ายขวา เป็น นี่ครับเป็นจอ port แล้วก็มีเป็นคอมเนียมด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวผมทดสอบยิงนะฮะว่าเป็นไงบ้างนี่แกะกล่องนะครับผม จัดส่งให้นะเพราะว่ามันต้องลองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดีผมจะเช็คให้นะครับไม่ต้องห่วงครับ ต้องเอาที่ดีไม่แต่ทดสอบกันเนาะก่อนส่งครับก็เติมตรงๆนะครับถ้าตรงๆก็จะไม่มีก็ซึมได้ว่าอาจจะไม่ ยางเล็กคงจะไม่ฉีกไม่นะฮะต้องเอาตรงๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบไม่กี่นัดนะฮะเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมตัวนี้ เราจะเช็คของให้ก่อนนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ยางโอลินะฮะถ้ามีรั่วมีซึมมีอะไรประมาณ นะครับผมนี่ก็ล็อกนะฮะ ขึ้นนี้ก็คือล็อกนะฮะถ้าขึ้นล็อกก่อนเนาะถึงล็อกได้นะฮะล็อกแต่ยิงไม่ได้นะครับทั้งสองข้างเนาะกดมาถ้าไม่บีรอนก็ยิงไม่ได้ถ้าบีรอนยิงได้นะครับผม โอ้โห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 คางสไลด์นะครับโอเคจัดส่งให้นะครับขอบคุณมากครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมาอันนี้เรามีเว็บไซต์นะครับก็ทักลองดูในเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะครับสินค้ามีอะไรบ้างนะขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับจัดส่งให้ครับ